สาระน่ารู้กับไฟจราจร สัญญาณไฟจราจร คือตัวบ่งบอกให้รับรู้ว่าผู้ที่ขับรถยนต์ทุกคนจะต้องปฏิบัติตามสัญญาณไฟจราจรอย่างเคร่งครัด ไม่อย่างนั้นนอกจากผิดกฎหมาย และยังอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุส่งผลต่อความสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นชีวิตและทรัพย์สิน โดยสัญลักษณ์ของสีป้ายไฟจราจรประกอบด้วยสามสีคือ สีแดง สีเหลือง และสีเขียว จัดว่าเป็นมาตรฐานที่ทั่วโลกเขาใช้กัน เรามารู้จักเกี่ยวกับสัญญาณไฟจราจรให้มากกว่านี้หน่อยดีกว่า สีแรก สีแรกคือสีแดง สีแดงเป็นสีที่อยู่บนสุดของป้ายไฟจราจร โดยคำสั่งนี้เมื่อรถคันใดวิ่งมาเห็นสัญญาณไฟสีนี้จะต้องหยุดรถโดยทันที สีที่สอง สีที่สองคือสีเหลือง สีเหลืองเป็นสีที่อยู่กลางของป้ายไฟจราจร โดยรถคันใดที่วิ่งผ่านมา เมื่อเห็นสัญญาณไฟจะต้องหยุดชะลอรถเพื่อเตรียมหยุดรถทันที สีสุดท้าย สีสุดท้ายคือสีเขียว สีเขียวเป็นสีที่อยู่ล่างสุดของป้ายไฟจราจร โดยคำสั่งนี้สามารถวิ่งผ่านไปได้เลย ครับคุณครับ